เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ ARK Survival Evolved Mobile นะผมนะสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนที่สนับสนุนโดเนทเข้ามาด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้ครับผมสู้ๆครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผม และในวันนี้นะผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะไปจับนกอาร์เจนทวิตติดๆกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมของแป๊บนึง ย่างเนื้อก่อนนะครับผมนะ สำหรับที่ขี่เจ้านกอาร์เจนทวิตผมก็ได้ทำการ craft ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอ้ยถ้าถามว่าทำไมเลเวล25สามารถ craft ได้นะก็อย่างที่ว่าไปครับผม ไอ engram ในโหมดเนี้ยผมมัน bug ครับผม นี่ผมเจ้าที่ขี่เจ้าอาร์เจนทวิตนะ นี่ผม engram ผมก็ยัง bug อยู่ครับผมนะ แต่ในโหมดไอเอาชีวิตรอด100 วันมันไม่ bug เนาะอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเนาะ ป่ะเดี๋ยวเราไปจับนกอาร์เจนทวิตกันเลยแล้วกันนะครับผม ผมจะหาจับแถวๆประมาณบริเวณป่าเรดวูดนะฮะเพราะว่าผมไม่อยากไปแบบแดนหิมะเนาะแดนหิมะมันนกเยอะอะแต่ว่ามันแบบ ค่อนข้างหนาวเนาะผมถ้าผมไปผมกลัวผมจะตายก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปหานกกันเลยนะครับผม ส่วนเจ้านกอาร์เจนทวิตที่ผมจะจับเนาะผมไม่ได้แบบจะเอาเลเวลสูงมากครับผมผมจะเอาแค่เลเวลสัก 30-40 ก็พอนะผมเผื่อแบบเอาไว้แบบ จับแบบบินไปคีบตัวนู้นตัวนี้อะไรอย่างนี้เนาะจะได้แบบสะดวกสบายต่อการจับสัตว์ตัวอื่นด้วยนะครับ เพราะว่าผมมีเลเวลน้อยไงของผมมันก็ค่อนข้างน้อยถ้าผมจะไปจับพวกเลเวลแบบสูงๆก็มันก็คงจะเป็นไปได้ยากนะครับเนาะ เดี๋ยวแบบรอเราเลเวลสัก50-60เดี๋ยวเราค่อยไปจับมาอีกรอบนะฮะ เดี๋ยวรอบนี้เราเอาแบบตัวเลเวลสัก30-40ไปก่อนละกันนะครับผมนะ ภูเขาลูกนี้จะมีไหมเนี่ย ไม่น่ามีมั้ง เฮ้ยทำไมมันยังกระตุกอยู่วะเนี่ย นี่ผมว่าผมปรับกราฟิกลงมาแบบ low แล้วนะ อะไรวะ โอ้ยแย่แย่ครับอย่างนี้โอ้ยดูดิดูความกระตุกดิเอ้ยหงุดหงิดนะครับ ถ้ากระตุกผมก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ โทรศัพท์ผมก็เพิ่งซื้อมานะถ้าเอาจริงๆอ่ะทำไมไม่รู้มันเล่น ARK แล้วมันรู้สึกว่ามันกระตุกอย่างเลย อัปเดตใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆสเปคก็สูงขึ้นเรื่อยๆแย่นะครับผมนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแวะไปเอา airdrop ก่อนแป๊บนึง มีอะไรหรือเปล่า ลงจอด ขอให้ได้พวกบูปินดีๆหน่อยอะ บูปิน อ่ะโอ้ยได้กระแพงเหล็กมาไอ้ก็ยังดีครับผมเนาะ เราจะได้แบบไม่ต้องแบบไปเสีย ไอ้ค่า engram ในการเรียนมัน ผมจะล่อมาเดี๋ยวผมจะจับแบบล่อมันมาจับข้างนอกจะดีไหมเนี่ยเพราะผมแบบไม่ได้เตรียมของมาแบบขังมันอะ คือผมจะตั้งใจจะยิงสดๆอะไรประมาณนี้เนาะ มีไหมเอ่ย อยู่ไหนวะ ผมขออนุญาตบินหามันก่อนไม่รู้ว่ามันไปไหนในเวลาจะจับอะ ไหนวะ โอ้ยกระตุกอะไรขนาดนี้เนี่ยเฮ้ย ข้างล่างมีตัวหนึ่งอะแต่สีมันไม่สวยผมอยากได้ตัวสีขาวๆหน่อยอะเฮ้ยนี่ ตัวนี้ โฉบต่อยมัน ไม่ได้จิกมันครับผมเดี๋ยวล่อให้แบบมันบินตามเรามามานี่มานี่มานี่ คือผมไม่อยากจะจับมันแบบอยู่ในป่าเรดวูดอะเพราะว่าด้านล่างของป่าเรดวูดมันมีพวกไดโนเสาร์ดุๆเยอะพวกคาโน่พวกเสือพวก เทอร์เลเบิร์ดอะไรพวกเนี้ยเนาะผมอยากจะล่อมันไปยิงด้านนอกอะ ตามมาตามมาลูก ตามกูไหมนะ เฮ้ยมันไม่ตามอะ โอ้ยผมว่าผมต้องจับมันอยู่ ในป่าเรดวูดแล้วครับผมนะ มันอาจจะเสี่ยงหน่อยแต่ มันไม่มีทางเลือกอะ เดี๋ยวนะ เอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมหาพื้นที่ในการลงจอดดีๆก่อน นกกูจะตายไม่ได้ถ้าจอดอย่างนี้เดี๋ยวผมหาพื้นที่สูงๆก่อนนะกลัวนกตายครับผม เอาเป็นบริเวณนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะ อย่าได้มีตัวอะไรมากัดผมก็พอระหว่างนี้นะผมนะ มานี่ดิ ยิงดักหน้า ไม่โดนอีก เดี๋ยว มันเล็งยากจังวะเปลี่ยนมุมกล้องแม่ง ยิงอัด มันไม่โดนวะเฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยวผมหาพื้นที่ดีๆในการยิงก่อน ยิงยากนะเนี่ย บินสูงด้วย ยิง โดนฮะมาละมาละ มาดิมาดิมาดิ เอาว่าวอีก มา ล่วงไปดีครับผมมาสองนัดเรียบร้อยครับผมมา ลงไปเอ้ยนี่ผมเดี๋ยวผมใส่พวกเนื้อพวกยาคูณ10เลยแล้วกันนะ มันอาจจะจับช้าหน่อยเพราะผมแบบ ไม่ได้ใช้เทคนิคการนอนก่อนจับเนาะขี้เกียจสร้างไอ้กระท่อมนะครับ โอ้ มันไม่น่ามีตัวอะไรมา ป่วนเราหรอกมั้งเนาะ โอ้ยติดติด โอเคครับผมขออนุญาตตัดไปตอนที่ผมจับมันได้เลยแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าผมมานั่งรอมันนานนะมันจะนานแน่ๆเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอใส่เนื้อก่อน อึ๊บ โอ้ยมันติดอะไรของมันนักหนาวะเนี่ย เนื้อโอ้ยติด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  ป้าบเข้าไปผมยัดเนื้อเข้าไปเลยนะ โอ้ยมันขึ้นช้าด้วยนะผมเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมนะ
โอ้ย ตอนนี้ผมจับเจ้าอาเจนทวิตได้แล้วนะผมนะแต่ ปัญหาเกิดครับผมเจ้าคาโน่เมื่อกี้มันมาละ ไล่กัดผมตายไปรอบนึงแล้วนี่ผมหาวิธีลงไปกู้ของอยู่ อยู่ไหนว่าของเนี่ย อยู่ไหนวะ โอ้โหพวกนี้นะผมนะเนี่ยไอป่าเรดวูดมันก็อันไอแบบมันก็มีความอันตรายอยู่แบบประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวนะ กู้ของยังไงเนี่ย เอานี่ไงเจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวผมรีบลงไปแล้วรีบเก็บแล้วรีบไปเลยครับผม เก็บกลับมา ไปไปไปอย่าอยู่นาน บิน โอ้โหมาอาเจน มันบินช้า มันบินช้าเกินไปอ่ะเจ้าอาเจนทวิตอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวผมต้องหาพื้นที่มาเหมาะลงจอดก่อนเดี๋ยวผมจะได้แบบไปขี่มัน เพราะว่าถ้าผมจะพามันไปอย่างเงี้ยชาติหนึ่งมันก็ไม่ถึงอะครับผมเนาะ ผมพามันกลับบ้านก่อนแล้วกันเนาะเพราะมันบินช้าด้วยน่าจะกินเวลานานนะครับผมนะ โอ้ยบ้าเอ้ยนะครับผมนะระหว่างทางที่ผมก็เดินทางกลับบ้านมาเมื่อกี้อยู่ๆเกมผมหลุดฮะพอผมกลับเข้าเกมมาผมโดนสไปโนไล่กัดอยู่นะครับผมเกือบตายครับสำหรับเจ้าอาเจนทวิต เอ้ยเดี๋ยวผมต้องรีเลือดให้เจ้าอาเจนก่อน ยิงอัดเข้าไปอาเจนมานี่อันนี้ ไปมึงไปกินเนื้อตรงนู้นเลย งำมาผมมารีเลือดอะรีเลือด โอ้โหว่าผมอะช็อตเด็ดๆอะผมลืมกดถ่ายไว้เนาะเพราะว่า เกมมันหลุดอะแบบแอปเอิบอะไรมันหลุดออกหมดไปหมดเลยนี่ผมต้องมาอัดใหม่ด้วยเนาะ เฮ้ยอะไรวันเนี้ย เดี๋ยวผมก็ใกล้ถึงบ้านละเดี๋ยวบินต่อไปให้ถึงบ้านเลยแล้วกันนะผมนะ พาราซอคีบเด้อคีบอ้าวทำไมมันคีบไม่ติดอะ จับพาราซอ จิกเข้าไป รีเลือดหน่อยเร็วโอ้โหจะตายหายแล้วนะผมนะ งำเรียบร้อย รีเลือดไป
เดี๋ยวมันก็ตายหาก่อนนะผมเนาะจับมายังแทบจะยังไม่ทันได้เล่นมันเลยเนี่ยมันก็เกือบตายแล้วเจ้าอาเจนผม อ่ะผมใกล้ถึงบ้านแล้วผม มาแล้วตามมาตามมาตามมา บินอะไรช้าขนาดนี้วะเนี่ยเดี๋ยวผมต้องพามันไปเก็บวงเก็บเวลด้วยนะเนี่ย แล้วก็แบบเล่นในโหมดบูตอนเวลมันขึ้นช้าด้วย เอ้ย ถึงบ้านแล้วบ้านเราอยู่ข้างหน้าครับผมนะ โอ้ย ผมถึงบ้านแล้วครับ กว่าจะบินมาถึงบ้านก็มืดค่ำกันแล้วทีเดียวเชียวนะครับผมนะ อ๋อไอ เจ้าปักแหละมันบินโคตรเร็วเลยนะแต่อีผิดกับนกอาเจนชิบหายเลยอาเจนแบบบินโคตรช้านะครับผม โอเคหยุดให้หมดหยุดให้หมดอ่ะ ไปนอนก่อนเลยผมอะ ไปเก็บของก่อนแล้วก็จะไปนอนนะผมให้มันเช้าๆหน่อยมันมืดไปอะ กลางคืนมันมองภาพอะไรมันมองยากนะครับผมนะ เก็บเข้าไปวันนี้ผมก็ไปเอาคริสตัลมาด้วยเนาะผมจะเอามา craft ไอ้เจ้า spy card เนาะ spy card มันใช้อะไรบ้างวะ นี่ไง ไม้หนังไฟเบอร์แล้วก็คริสตัลเรามีหมดละ ผมก็เอามา craft ก่อนเพราะผมยังไม่มีกล้อง เก็บเข้าไปที่เหลือเก็บเข้าไปเก็บเข้าไปไม่ได้ใช้นะครับผมมา อันนี้ก็เอาใส่ในตู้ไว้ก่อน
ตัวไหนวะตัวนี้อ่ะ เอาเนื้อออกมาแบ่งออกมาก่อนนะครับผมนะ ผมจะเอาทำแยกจะแยกเอาไว้ทำเนื้อเน่าด้วยนะผมนะเผื่อได้ทำพวก narcotic ครับผม นี่จัดระเบียบอ่ะเรียบร้อยครับผมอ่ะ นอนก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเนาะ มันมืดแล้วมันมองยากนะครับผม โอเคผมอย่างนี้เดี๋ยวมันจะได้แบบมองง่ายๆหน่อยนะครับนะ มืดไปก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ โอเคกินน้ำกินน้ำเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะพาเจ้าอาเจนผมไปเก็บเวลสักนิดๆหน่อยๆนะครับผม เพราะว่าตอนนี้มันเลเวลมันยังน้อยมันบินช้าด้วยนะผมนะแต่ว่าค่า status อื่นมันก็ค่อนข้างดีนะพวกน้ำหนักอะไรก็ค่อนข้างดีอยู่นะครับมา ไปเดี๋ยวเริ่มออกเก็บเวลกันเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยว engram นี่ก็ มันจะ bug ทั้งทีทำไมมันไม่เปิดให้หมดเลยวะเนี่ย แย่นะครับผมนะ เดี๋ยวนะ ที่ขี่กบเรามีที่ขี่หมีเราสามารถ craft ได้ ช่างมันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะผมจับกบจับหมีนะ ไอชัดอะไรก็เด้งอะไรนักหนาเนี่ยดูดิดึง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 อยู่ข้างๆนะครับผมนะ ไปผมหาเจ้าพาราซอตีเก็บเวลก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะ มีไหมเอ่ย พาราซอ ตีเต่าไหม ตีเต่าไหม เดี๋ยวเอาพาราซอก่อนแล้วกัน หนีบ จ้วงเข้าไปตีเข้าไปจิกจิกเรียบร้อย อันนี้ผมเก็บไปแล้วนะไอ้กล่องเอ็กซ์เพลโนต เต่ามันน่าโดนจริงนะเต่าอ่ะจริงๆผมกลัวผมสู้มันไม่ไหวไงเต่าอ่ะเลือดมันเยอะนี่แรปมีเจอ raptor วะ raptor ควรจิกจิกนะผม last shot นะจังหวะนี้ ตายไปดิเรียบร้อยครับผม โอ้มันขึ้นช้ามากเลยอะพวกเลเวลอะ มันขึ้นน้อยอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่เวลผมจะ up สักทีวะเนี่ยโอ้ยแย่แย่แย่นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมจะต้องแวะเอา artifact ไปแลกที่เสาเขียวด้วยนะเนี่ย บินช้าจังวะ แล้วชาติไหนมันถึงจะบินถึงวะเนี่ย โอ้ยกว่าจะบินมาถึงนะครับผมนะ ระหว่างทางที่ผมบินมาผมก็ไล่แวะฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะตัวนี้ก็ได้เลเวลมาเกือบจะ up แล้วเนาะอีกนิดนึง ตีตัวอะไรวะเนี่ย เอาเป็นพาราซอตัวนี้เนาะก็น่าจะ level up พอดี พาราซอนี่ตีเข้าไปเอ้ยเลเวล60ขอค่าประสบการณ์เยอะๆหน่อยดิ จ้วงเข้าไปจ้วงเข้าไป เรียบร้อยผม level up ไหม up ครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราแวะเอาไอ้เจ้า artifact ไปแลกด้วยนะครับผมนะเดี๋ยว up เป็น speed ไปแล้วกันเพราะมันบินช้ามากเลยโอ้โหเหี้ยขึ้นแค่2แย่มากเลยครับผมนะมันน้อยมากเลยอะ เสาเขียวเสาเขียว ดูดิว่าเราจะได้อะไร ลงจอดตรงนี้อ่ะ โอ้ยแสบตาชิบหายเลยอะไรวะเนี่ย แสงมันแยงตามากเลยเนาะ มาใส่เข้าไป ขอให้ได้พวก amber ได้ไหมอ่ะ amber อ่ะอยากได้ amber มาดูกันว่าเราได้อะไรครับผม เฮ้ยผมได้เป็น amber ไม่ได้มาแล้วก็เป็นเนี่ย narcotic เบ็ดแล้วก็อะไรไม่รู้ แอคเหรอ121อันเก่าผมเท่าไหร่ โอ้ยอันเก่าผมดีกว่าเยอะเลยใช้อันเก่าดีกว่าผมนะอันนี้ทิ้งไปนะครับผม เอาแล้วผมนะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวผมต้องพาเจ้าอาเจนทวิตไปฟาร์มนอกรอบก่อนเนาะถ้าผมจะเอามาเล่นต่อมันก็คงจะไม่ไหวอะเพราะว่าเลเวลมันค่อนข้างต่ำอยู่นะครับนะ ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับ EP นี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ